สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ จากรูปมวล 2 กิโลกรัมแล้วก็มีแรง F 10 นิวตันกระทำกับมวล อันนี้เราก็ตั้งสมการขึ้นมาเลยนะครับ ซิกมา F เท่ากับ ma นี่คือสมการ กฎข้อที่ 2 ของนิวตัน จากนั้นเราก็ใส่ ตัวแปร ในรูปนะ ก็จะมีแรง F กระทำ ส่วน m เราใส่ m ไปก่อนแล้วกันนะครับ a แล้วให้ใส่ตัวค่าของมันเข้าไป f มีค่าเป็น 10 มวลมีค่าเป็น 2 กิโลกรัมก็ใส่ไป แล้วก็ความเร่งที่ต้องการหา ย้ายไปหารก็ย้าย a ได้ a เท่ากับ 10 ส่วน 2 ก็เป็น 5 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองงานนี้ง่ายๆนะครับตัวอย่างที่ 1 น่าจะง่ายๆได้ทุกคน ต่อไป ตัวอย่างอันนี้เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็ลองทำดูนะครับ ตัวอย่างที่ 2 อย่างนี้ก็ ดัดแปลงขึ้นมาหน่อยนึงแรง F ทำมุม 31 องศากับแนวระดับ วิธีการเราก็ต้องแตกแรงในแนวการเคลื่อนที่ก่อนนะ แตก F ทับลงมาเนี่ยทับมุมมานี่จะกลายเป็น F cos ซีตา ก็ F cos มุมซีตาของเราคือ 37 ทีนี้เราก็มาตั้งสมการได้เลยนะครับซิกมา F เท่ากับ ma F ในแนวแกน x นะครับวัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแกน x ma ทีนี้ในแนวแกน x ก็จะมีตัวนี้ F cos ซีตา F cos ซีตาเป็น 37 เท่ากับ ma ก็ใส่ค่า f ไป f เป็น 10 cos 37 เป็น 4 ส่วน 5 มวล เป็น 2 กิโลกรัมก็ใส่ 2 a ต้องการหา 10 ส่วน 5 นี้ได้ 8 8 ส่วน 2 แก้สมการมาหาค่าเป็นตัวเลขออกมาก็ได้ a เท่ากับ 4 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองก็ตอบมาง่ายๆครับ ต่อไปแบบฝึกหัดนี้ลองทำดูเองนะครับลองทำดูเอง ตัวอย่างที่ 3 ทีนี้มีมวล 2 ก้อนนะ ผูกติดกัน เราต้องการหาความเร่งและหาแรงตึงเชือกครับ วิธีการคิดเรื่องระบบมวลเนี่ยเนื่องจากระบบมวลเคลื่อนที่ติดไปด้วยกันนั้นความเร่งที่หาได้เนี่ยของระบบจะเท่ากับความเร่ง แต่ละตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนี้เคลื่อนที่ติดไปด้วยกันด้วยเชือกเส้นนี้ step แรกก็หาความเร่งของระบบก่อนโดยคิดก้อนนี้เป็นทั้งระบบเป็นก้อนหนึ่งครับ อันนี้ก้อนนี้เป็นก้อนหนึ่งนะครับก็ใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ ma เท่ากับ ma ทั้งก้อนนี้คิดเป็นก้อนหนึ่งก็ โดยมีแรง F กระทำกับมันเราก็ใส่ตัวแปรไปก่อนแล้วกันนะครับ F เท่ากับ m m คราวนี้จะมี2ตัว ก็คือมี3บวก2แล้วก็ a อันหนึ่ง3กิโลกรัมอันหนึ่ง2กิโลกรัม ก็ใส่ตัวแปรเข้าไปเป็นตัวเลข F แรงเป็น50นี่เป็น5ก็ได้ความเร่งย้ายมาเป็นความเร่งได้เท่ากับ10เมตร ต่อวินาทีกำลังสองครับ นี่10นะครับ10เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็ได้ความเร่งแล้ว จากนั้นวิธีหาแรงตึงเชือกเราคิดก้อนเล็กนี้ก็ได้หรือคิดก้อน ที่2นี้ก้อนแรกก็ได้ก้อน2ก็ได้แต่ถ้าคิดก้อน2เนี่ย มันจะติดค่า2ฝั่งมันก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับแต่ผมแนะนำให้คิดก้อนนี้ดีกว่ามันมีแรงที่แรงเดียวครับ นี่เราก็ เดี๋ยวลบนี่ก่อนครับ มาวิเคราะห์ก้อนใหม่นะครับก้อน เล็กเราลองวิเคราะห์ก้อนนี้เฉพาะมวลก้อนนี้ มวลก้อนนี้ก็ใช้สูตรเดิมนะซิกมา F เท่ากับ ma แต่ว่า F คราวนี้จะกลายเป็นแรงตึงเชือกเพราะแรงตึงเชือกนี่มันจะดึงออกจากวัตถุนะถ้าคิดเฉพาะก้อนนี้นะครับ มีแรงตึงเชือก ก็จะกลายเป็นแรงตึง T เท่ากับ M ma T ก็เราไม่รู้ต้องการหา ส่วนมวล3กิโลกรัมก็ใส่3กิโลกรัม ความเร่งเราหาได้แล้วเป็นความเร่งเดียวกันกับทั้งระบบนะครับ3คูณ10ก็ได้ T เท่ากับ30นิวตัน ก็ตอบเรียบร้อยครับอันนี้ง่ายๆ อันนี้แบบฝึกหัดก็ลองทำดูเองนะครับลองดูถ้าเปลี่ยนแรงเปลี่ยนอะไรลองทดสอบ การแก้โจทย์ปัญหาดูครับ ส่วนเรื่องพื้นเอียงเนี่ยผมจะก็อธิบายในสไลด์ต่อในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ